การประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร โรงเรียนบ้านกุดเพียขอมนาผายโนนสัง ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ขอนำเสนอตามตัวชี้วัด และเกณฑ์การประเมินดังนี้ ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกุดเพียขอมนาผายโนนสัง ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านกุดเพียขอม ตำบลกุดเพียขอม อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการทัศนียาทองทุม มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ โรงเรียนบ้านกุดเพียขอมนาผายโนนสัง ได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง ด้านการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ตามโครงการห้องเรียนสีขาว ระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำประกาศผลการประเมินห้องเรียนสีขาวดีเด่น และผู้อำนวยการโรงเรียนได้มอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น ให้กับห้องเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ ดังต่อไปนี้ การกำหนดนโยบาย โรงเรียนปลอดบุหรี่ และได้จัดทำเป็นประกาศของทางโรงเรียน การประชุมวางแผนร่วมกับคณะครู เพื่อหาแนวทางป้องกัน และแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้อง การติดป้ายเขตปลอดบุหรี่ตามสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียน การจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ สอดแทรกความรู้ในห้องเรียน การขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วม ช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหา โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประชุมผู้ปกครอง สร้างความเข้าใจ และร่วมมือกับชุมชน ในการเฝ้าระวังบุตรหลานให้ห่างไกลยาเสพติดทุกชนิด มาตรการที่สอง ด้านการค้นหา สองจุดหนึ่ง โรงเรียนได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนอย่างต่อเนื่องทุกภาคเรียน เพื่อรับทราบข้อมูลต่างๆ นำมาวิเคราะห์สภาพปัญหา ความต้องการจำเป็นของนักเรียน และสรุปข้อมูลเป็นรายบุคคล สองจุดสอง สถานศึกษา มีการคัดกรอง จำแนกนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด สองจุดสาม สถานศึกษา มีการรายงานผลการสำรวจ การใช้สารเสพติดในระบบคาทัศน์อย่างต่อเนื่อง มาตรการที่ สาม ด้านการรักษา สามจุดหนึ่ง โรงเรียนได้กำหนดนโยบายในการบำบัดรักษาตามขั้นตอน โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการบำบัดรักษา พร้อมทั้งประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งต่อการรักษา สามจุดสอง นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ในโรงเรียน ดำเนินงานโดยคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้ง เพื่อให้คำปรึกษานักเรียนด้านยาเสพติด และมีการบันทึกการให้คำปรึกษากับนักเรียน มาตรการที่ สี่ ด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง โรงเรียนได้มีการติดตั้งตู้เสมารักษ์ได้อย่างชัดเจน ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีการกำหนดขั้นตอน มีการบันทึกการรับเรื่อง และการรายงานผลการดำเนินงานเพื่อแก้ปัญหา สี่จุดสอง สถานศึกษาดำเนินงานจัดตั้งชมรม เสมารักษ์ ได้บันทึกกิจกรรม พร้อมทั้งสรุปผลกิจกรรมไว้อย่างต่อเนื่อง มาตรการที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง โรงเรียนมีการกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์ จัดทำแผนงานโครงการ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โรงเรียนบ้านกุดเพียขอมนาผายโนนสัง เป็นโรงเรียนคุณภาพครบถ้วนคุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี บนวิถีความพอเพียง หลีกเลี่ยงสิ่งเสพติด ห้าจุดสอง รวมทั้งได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และจัดให้มีห้องปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขในโรงเรียน ห้าจุดสาม โรงเรียนมีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับเครือข่ายต่างๆ อาทิ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกุดเพียขอม สถานีตำรวจภูธรอำเภอชนบท องค์การบริหารส่วนตำบลกุดเพียขอม เครือข่ายผู้ปกครอง และเครือข่ายสถานศึกษาอื่นๆ ห้าจุดสี่ โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับชุมชน เช่น การร่วมกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ จิตอาสาในงานฌาปนกิจ จิตอาสาทำความสะอาดวัดในหมู่บ้าน ห้าจุดห้า ซึ่งทุกกิจกรรมในโรงเรียนนั้น มีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โรงเรียนบ้านกุดเพียขอมนาผายโนนสัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง ได้นำนวัตกรรม เอส ที Happy Model มาปรับใช้ในกระบวนการดำเนินงาน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด และอบายมุข ภายใต้กรอบแนวคิดแบบครบวงจร เดมมิง พี ดี ซี เอ ดังนี้ Safe ความปลอดภัย โรงเรียนมีการกำหนดมาตรการสร้างความปลอดภัย ประกอบด้วย มาตรการป้องกัน มาตรการค้นหา มาตรการรักษา และมาตรการเฝ้าระวัง รวมทั้งโรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน Technology เทคโนโลยี การนำเอาเทคโนโลยีมาทำเป็นสื่อในการค้นหาความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข Happy ความสุข การสร้างความสุข ความรักความอบอุ่น ให้กับผู้เรียน เปรียบเหมือนบ้าน ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข และเกิดทักษะชีวิตทุกด้าน Activity กิจกรรม โรงเรียนได้ส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ มีการจัดกิจกรรม สร้างภูมิคุ้มกัน และการป้องกันที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมการเยี่ยมบ้าน กิจกรรมการรณรงค์ ประชาสัมพันธ์ และกิจกรรมตามกลุ่มสนใจ รวมทั้งกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา Participation การมีส่วนร่วม โรงเรียนมีการสร้างเครือข่าย และทำบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือ ร่วมกับหน่วยงานอื่น และผู้นำชุมชน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และร่วมกันขับเคลื่อน การพัฒนาโรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข Public Mind จิตสาธารณะ ปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ เห็นประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว ช่วยเหลือบุคคลอื่น และให้ความร่วมมือกับชุมชน Youth Power พลังเยาวชน ขับเคลื่อนกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยพลังเยาวชน มีการแต่งตั้งผ่านแกนนำห้องเรียนสีขาวสี่ฝ่าย ตามโครงสร้างห้องเรียนสีขาว และดำเนินการอย่างเข้มแข็งต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านกุดเพียขอมนาผายโนนสัง ได้เห็นความสำคัญเรื่องปัญหายาเสพติด และได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสถานศึกษาจำนวน ห้า โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนบ้านแท่น โรงเรียนบ้านปอแดง โรงเรียนบ้านห้วยยางประชาสรรค์ โรงเรียนบ้านย่าเครือเสาเราร่องดู และโรงเรียนบ้านนาดอกไม้ขามเปี้ยดอนขา ซึ่งได้มีแนวทางและเห็นชอบร่วมกันในการประกาศเจตนารมณ์การแก้ไขปัญหายาเสพติด โรงเรียนบ้านกุดเพียขอมนาผายโนนสัง ได้ดำเนินกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างครูกับครู เพื่อแลกเปลี่ยนแนวทางการให้ความรู้ การป้องกัน และสร้างภูมิคุ้มกัน ให้นักเรียนเครือข่ายตามมาตรการ ห้า ด้าน มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างนักเรียนกับนักเรียน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงานห้องเรียนสีขาว ของกรรมการงานสี่ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม โรงเรียนบ้านกุดเพียขอมนาผายโนนสัง ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีห้องศูนย์การเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ ภายในห้องศูนย์การเรียนรู้ มีกระบวนการดำเนินงานภายในห้องศูนย์การเรียนรู้ และได้เผยแพร่ผลงาน ห้องศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข ให้เป็นที่รู้จักแก่บุคคลภายนอก โรงเรียนบ้านกุดเพียขอมนาผายโนนสัง ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาประเมินงาน พร้อมให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพต่อไป